สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ Bossa พาเพลินกันเองนะฮะก็วันนี้นะครับผมก็จะมี3 map ครับเล่นกับเพื่อนเพลินๆครับสบายๆครับก็แน่นอนครับว่าก็เป็น Roblox เหมือนเดิมนะฮะก็เอาจริงเนี่ยมีใครมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ Roblox มาให้ก็สามารถ คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้นะครับ ผมบอกก่อนนะครับว่า3 map นี้นะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะว่าผมว่ามันเล่นสบายๆแล้วก็เล่นกับเพื่อนได้ครับก็ มันจะแล้วแต่คนนะครับว่าคุณจะจริงจังกับเกมแค่ไหนครับเพราะว่าผมว่าผมก็เล่นสบายๆครับไม่เครียด โอเคครับ map แรกครับผมให้เป็น Allusions ครับก็เป็นเกมที่เรียกว่าผมว่าหนุกนะแล้วก็เล่นกับเพื่อนเพลินๆได้ครับเซิร์ฟวีก็ฟรีด้วยนะฮะก็คือตัว map นี้นะครับมันเอาหลายๆอย่างมารวมกันครับแล้วทุกครั้งที่เราสุ่มเกิดเนี่ยเราก็จะได้ของแตกต่างครับแน่นอนครับว่ามันก็จะมีทั้ง emote ท่าเต้นที่เขาจะสุ่มมาให้ครับอีกอย่างหนึ่งนะครับจุดเด่นของเกมนี้นะครับคือมันมีทั้งอนิเมะทั้ง boss fight จากต่างเกมครับแล้วก็ยังมีอีเวนต์ boss fight อีกแล้วยังมีอาวุธจากเกมอื่นๆครับอย่างเช่น Devoken อย่างเช่นเกม Genshin Impact อย่างนี้ครับก็เอามารวมอยู่ในนี้เลยครับแล้วเราก็จะสุ่มครับว่าเราจะได้อะไร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเกมนี้นะฮะมันค่อนข้างที่จะสนุกมากๆนะผมว่ามันหนุกมากๆนะก็เล่นกับเพื่อนก็เพลินๆครับสามารถเล่นกันได้ครับก็เล่นกัน 2-3 คนก็ถือว่าหนุกแล้วครับแล้วก็ปั่นมากด้วย map ต่อไปครับตอนนี้ค่อนข้างมาแรงนะผมว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยเล่นกันแล้วล่ะนะฮะสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมสาย PVP ครับก็คือ Skyrift นั่นเองครับก็เป็น map ที่มีธาตุนะครับให้เล่นมีธาตุเลือดธาตุสายฟ้าธาตุลมธาตุพิษอะไรอย่างนี้นะฮะค่อนข้างมีเยอะครับแล้วก็แน่นอนครับว่ามาพร้อมกับเกมแนวต่อสู้นะครับก็ต้องมีมาพร้อมกับการจัด stat และจัด skill ครับแน่นอนครับว่าเกมนี้จะไม่เหมือนกับเกมอื่นๆนะฮะตรงที่ว่าคุณสามารถจัด build ได้เองเลยครับอัพ stat ได้เองแล้วก็ยังสามารถจัด skill ได้เองครับคุณจะเอาเวทน้ำแข็งมารวมกับเวทสายฟ้าก็ได้หรือคุณจะเอาเวทเนี่ยมาเคลือบดาบก็ยังได้ครับ และแน่นอนครับว่ารอบๆ map นะฮะก็ยังมีความมึนอีกนะฮะก็คือมันจะมีทั้ง golem ทั้งค้างคาวทั้งมอนอะไรให้ตีครับผมบอกก่อนนะว่ามอนเกมนี้เนี่ยโหดมากนะฮะโหดกว่าคนเล่นอีก และที่สำคัญก็คือเขาก็ยังมีระบบ Perfect Block นะครับหรือว่า Parry นะครับก็คือแล้วก็ยังมีหลอด Posture ยังมีหลอด Stamina ยังมีหลายๆอย่างนะที่ผมว่ามั่นใจว่าค่อนข้างสมจริงนะมีทั้งดาบใหญ่มีดเล็กหมัด rapier นะฮะแล้วก็ยังสามารถแบบเอาพวก enchant มาเคลือบได้ด้วยเขาก็จะให้ฟรีมาเลยนะอย่างเช่น anti heal อย่างเช่นตีศัตรูแล้วจะติดสถานะสุ่มตีแล้วจะล้างสถานะให้ตัวเองมีเยอะแยะเลยครับเราไปเล่นกันดูครับ Skyrift ครับ map ต่อไปครับ map แนว Tower Defense ครับก็แน่นอนนะครับเกมนั้นก็คือ Goofy Tower Defense ครับเป็นเกมที่เรียกว่าเป็นแนว Tower Defense ปั่นๆครับเป็นเหมือนเอาตัวพวกมีมฮะมารวมกันฮะแต่ก็ไม่ได้เป็นมีมทั้งหมดนะก็มีตัวที่เขาทำเองเหมือนกันนะฮะ ก็มีทั้ง Among Us มีทั้ง Destroyer นะครับที่ค่อนข้างที่จะตีเร็วมากๆก็คือตีดอกละ 0.1 วิแต่ damage หลักพันหลักหมื่นฮะ แน่นอนนะก็เป็นเกมแนวชิวๆครับต้นเกมตอนที่เรายังเวลต่ำๆหรือว่ายังไม่ค่อยมีเงินซื้อตัวอะไรก็ยังลำบากอยู่ครับแต่ถ้าเราเริ่มไอ้นี่เนี่ยเราก็สามารถแบบว่าเปิดนอน AFK ได้เลยเพราะว่าเกมนี้ wave มัน unlimit ทุกอย่างครับก็คือคุณจะลงไปเป็นพันเป็นหมื่น wave ก็ได้ครับ ก็ Goofy Tower Defense นะครับถือว่าเป็นเกมTower Defense ที่ผมมัน มาแรงไหมก็ไม่ฮะแต่ว่ามันเป็นเกมที่เล่นเพลินๆได้ครับสนุกดีฮะก็แบบว่าสมมติว่าคุณต้องการที่จะแบบหาเกม Tower Defense เล่นแบบปั่นๆบ้างแล้วก็แบบว่าอยากติดบอร์ดง่ายๆนะฮะก็ Goofy Tower Defense ครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าแบบ คุณแบบวางตัวเสร็จปั๊บคุณก็ไป AFK นอนดู YouTube แล้วก็ค่อยกลับมาวางตัวใหม่ยังได้เลยครับ Goofy Tower Defense ฮะ โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ3เกมนะครับที่ผมคิดว่ามันสนุกแล้วก็เล่นเพลินๆกับเพื่อนได้ครับก็เกมมันก็จะชิลๆเหมือนที่ทุกคนเห็นนะฮะก็มันอาจจะมีบางเกมเดือดๆอย่างเช่นSkyrift ฮะก็ถ้าเกิดว่าจริงจังมากๆนะฮะมันก็เดือดนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเล่นสบายๆนะฮะมันก็ขำๆครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามนะครับก็วันนี้ผมไปกันแล้วครับบ๊ายบายครับ